ล้วนมีพันเปลี่ยนวายเวียนเกินรับรู้ไว้ด้วยใจ ที่เป็นดุจดวงตาสติมา สติ
สวัสดีค่ะ
งานนี้
น่ารักมากค่ะ
เราว่าของเราเต็มที่เดี๋ยว มีช่วงให้เราขยาย
น้อยอัจฉริยะนี้ค่ะ
อุ้ยก่อนอื่นนะ
Of Buddha Raksa Foundation guides actions to spread meet and no person forced to flee.
ก่อน FC เยอะมาก
อยากให้บรรยากาศตั้งแต่เช้าแล้วก็เมื่อกี้ก็มีทดสอบกันเต็มเลยครับ Sitting ไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยท่านจะมีความสุขทุก ๆ เวลาเลยครับ
กับเด็กที่ขาดโอกาสในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เป็นการที่ท่านได้เรื่องเราก็มีความคาดหวังครับว่าแอนิเมชันซีรีส์นี้เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้ถึงหลักความดีสากลนะครับในเรื่องของพหุวัฒนธรรมใน
ไหมคะ อ๋อ
ค่ะก็จริงๆต้องก็เป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะคะที่เราก็ทำบุญบ้างเข้าวัดบ้าง
ตอนไหนที่ยากที่สุดในการนำเสนอเรื่องราวออกมาค่ะ
จะดูยังไงมาแหวกแหวกแหวกตายอย่างเงี้ยตุยไม่ได้นะ ไม่ง่ายนะแล้วความ ตามหาพระพุทธเจ้า10 ปี
พวกเราที่เบิกบานอย่างมีความสุขให้คนข้างๆได้ออกยาวๆครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พระอาจารย์ไม่รู้ ค้นพบและนำมาสอนนั้นประเสริฐอยู่แล้ว เป็นสุดยอด
เรานั่นเองสุข ทุกสิ่งผ่านไปด้วยดีสติจงมาสติมา
สนับสนุนนะคะผู้ใหญ่ใจดีมากมายจริงๆ
นี่คือผลงานระดับโลกจากบุคคลระดับ
และในช็อตต่อไปค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่บนนะคะน่ารักมากสามารถที่จะซื้อกันได้นะคะแล้วก็เสื้อสวยๆด้วยค่ะ